ป้าแมวสะเทือนใจเล่าทั้งน้ำตา ถูกเปรียบเทียบเป็นหมาอั้มพัชราภากำลังถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่องสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ป้าแมวรุ่งกานดา หรือที่รู้จักกันในนามของป้าแมวดาวพระศุกร์ก่อนหน้านี้ได้ออกมาแฉดาราสร้างภาพ เอาชื่อเธอไปอ้างแต่แท้จริงแล้วไม่เคยยื่นมือช่วย และดาราที่ถูกป้าแมวแฉนั้น หลายคนโยงไปหายุ้ยจีรนันท์ซึ่งยุ้ยเองก็ออกมาเคลียร์ดราม่าดังกล่าว ในส่วนของตัวเองแล้ว และกระแสตีกลับไปหาป้าแมว ล่าสุดป้าแมวได้ออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ และพิธีกรได้ถามว่า มีคอมเมนต์อะไรไหมที่ป้าแมวบังเอิญไปเห็น แล้วมันสะเทือนใจเรา ซึ่งป้าแมวได้เผยว่า มีคอมเมนต์ที่ว่า เป็นหมาเลี้ยงของอั้มพัชราภา แต่อ้ำเลี้ยงไม่อิ่มก็เลยวิ่งไปหายุ้ย ป้าแมวก็อายุขนาดนี้แล้ว ทำไมว่าป้าแมวเหมือนหมูเหมือนหมา ว่าป้าแมวหิวเงินอะไรแบบนี้หลายๆอย่าง ไปขอทานเถอะ ความรู้สึกป้าแมวมันที่สุดเลยค่ะ ป้าแมวเป็นคนนะคะไม่ใช่หมา มันกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ